สวัสดีครับ อยู่กับ krubom อีกเช่นเคยนะครับ กับ trick ของ Canva ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการอัดหน้าจอดีกว่า ที่คุณครูเขาอยากอัดหน้าจอและอยากมีงานของเราลงไปด้วย แล้วก็มีชั้นพูดไปด้วย และได้เป็นคลิปวิดีโอนะครับ เราจะสามารถทำได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นครับเราก็เข้าโปรแกรม Canva ครับ แล้วเราก็ไปเลือกเทมเพลตที่เราต้องการนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของ Presentation นะครับ ก็เลือกไปที่เมนูสีส้มนี้นะครับ แล้วก็ Presentation ผมก็เลือกไปที่ Presentation ครับ แล้วในตัวอย่างครับ คือผมไม่ได้ทำเป็น Presentation ไว้เนาะ ขอเลือกเป็นแบบที่เราอยากจะทำละกันสักแบบหนึ่งนะครับก็ลองเลือกเป็น Presentation แบบนี้นะครับ ก็หน้าที่1ก็เลือกนะครับ ต่อไปกดหน้าที่2ครับ เพิ่มหน้าครับเราอยากเพิ่มอะไรบ้าง ก็กดครับนี่เราก็สามารถเพิ่ม Present ของเรานะครับ เพิ่มลงไปในนี้ได้เลย อยากเพิ่มกี่หน้า ก็สามารถทำได้ตามที่เราต้องการนะครับ สมมุติว่าผมทำเสร็จแล้วเนาะ ได้ Presentation ของเราแล้ว และเราอยากจะพูดนะครับ อยากจะพูดและนำเสนองานของเราไปด้วย พร้อมกับมีหน้าตาของเราไปด้วย เราจะทำยังไงนะครับ ให้คลิกไปตรงคำว่าแชร์นะครับ แล้วเลือกไปในส่วนของเพิ่มเติมครับ แล้วเลือกไปในส่วนของ Present และบันทึกครับ เมื่อเรากด Present และบันทึกจะเห็นตัวอย่างครับว่าจะมีหน้าตาของตัวอย่างนะ เป็นหน้าตาของเราจะขึ้นอยู่ตรงมุมขวาบนนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อหางานของเรานะครับ งั้นเราจะเริ่มกันเลยไปที่สตูดิโอนะครับ เพื่อบันทึกการ Present ก็จะมาตรงนี้แล้วครับ ก่อนอื่นครับเขาจะถามครับว่าเราจะเลือกใช้ไมค์อุปกรณ์ตัวไหนนะครับ เขาจะตรวจสอบของเขาเองนะครับ เมื่อตรวจสอบเจอแล้วครับ เขาก็จะรู้ละตอนนี้เมาส์ไมค์ของผมทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ตัวของกล้องเว็บแคมก็ทำงานแล้ว เราก็กดเริ่มบันทึกได้เลยครับ งั้นผมจะเริ่มบันทึกแล้วนะครับ เขาก็นับ 3 2 1 นะครับ เมื่อ 3 2 1 เสร็จจะเห็นหน้าตาตัวเองอยู่ด้านมุมขวาครับ แล้วเราก็พูดได้เลยครับวันนี้นะครับนักเรียนเราจะมีการสอนเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องที่1นะครับ เราก็สามารถคลิกสไลด์ที่ 1 ของเรา แล้วเราก็พูดไปเลยครับว่าเรื่องที่ 1ทำอะไรเรื่องที่2นะครับนักเรียนวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องนี้นะใครมีคำถามอะไรไหมเรื่องที่3นะครับ เรื่องที่ 4 เรื่องที่ 5 ก็ว่ากันไปเรื่อยๆ จนจบสไลด์นะครับ แล้วเราก็บอกว่า เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกเมนูด้านบนครับ สิ้นสุดการบันทึกครับ เมื่อสิ้นสุดการบันทึกครับ ก็จะทำการอัปโหลดนะครับ ข้อมูลของเราที่เราได้อัดไว้เมื่อกี้ครับ อาจจะใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งนะครับงั้นผมขออนุญาตนะครับ ให้เขาบันทึกเขาก็บอกว่าบันทึกเสร็จแล้ว แต่พอบันทึกเสร็จแล้วครับทุกคนมันจะเป็นลิงก์ให้เรา Copy นะครับ หรือแม้กระทั่งเราสามารถดาวน์โหลด ผมจะขอกดดาวน์โหลดนะครับ มันอาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนึงนะครับ นี่ครับเขาก็จะทำการดาวน์โหลดวิดีโอของเราให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าหลังจากที่ดาวน์โหลดวิดีโอเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับทุกคน เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จครับทุกคนจะเห็นว่าจะมีไฟล์ที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วอยู่ด้านล่างนะครับ เราสามารถนะครับคลิกลงไปดูผลงานของเราได้ครับ เมื่อ 3 2 1 เสร็จจะเห็นหน้าตาตัวเองอยู่ด้านมุมขวาครับ แล้วเราก็พูดได้เลยครับ วันนี้นะครับนักเรียนเราจะมีการสอนเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องที่1นะครับเราก็สามารถคลิกสไลด์ที่ 1 ของเรา จากตัวอย่างครับทุกคนเราก็จะได้รู้เลยครับว่าอ๋องานของเราสามารถดูได้แล้วนะครับก็หรือไม่งั้นถ้าเกิดทุกคนรู้ว่าไฟล์ของตัวเองนะครับเซฟไว้ที่ไหนก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ หรือถ้าไม่ได้ก็กดปุ่ม Ctrl J นะครับ แล้วก็ลองไปในแสดงในโฟลเดอร์ครับ ก็จะเห็นนะครับว่าวันนี้เราโหลดอะไรไปบ้างนะครับ ของผมก็จะอยู่ใน โฟลเดอร์ที่ชื่อว่าดาวน์โหลดนะครับ ก็เราสามารถเอาไฟล์วิดีโอนี้ไปใช้งานต่ออย่างอื่นได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ